ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีกว่าครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ 3 แข้งเทพชุดU23 ปีทำทีมชาติไทยฟีเวอร์แม้ผลงานจะไม่ตามเป้าหมายก็ตาม ถึงแม้ว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยทั้ง2ชุดจะทำผลงานได้ไม่เต็มไปตามเป้าหมายนะฮะซึ่งทั้งชุดU23 ปีที่นำทัพมาโดยโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะที่พลาดท่าตกรอบแบ่งกลุ่มชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียรวมไปถึงชุดใหญ่ภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพกิ้งที่ถึงแม้จะเอาตั๋วไปเล่นรอบสุดท้ายได้แต่ผลงานและก็ระบบการเล่นถูกพูดถึงเป็นอย่างมากถึงแม้ผลงานของทีมชาติไทยทั้งสองชุดจะไม่เป็นไปอย่างที่คิดเอาไว้ก็ตามทีแต่อย่างไรก็ตาม3นักเตะจากทางทีมชุดU23 ปีที่ยังสามารถเรียกกระแสแฟนบอลในครั้งนี้เอาไว้อยู่ประกอบไปด้วยคนที่1ก็จะเป็นนิโคลัส มิเคลสันแบ็กจอมบุกลูกครึ่งไทยนอร์เวย์โชว์ผลงานให้กับแฟนบอลไทยได้เห็นประจักษ์กันแล้วว่าความสามารถของเขาสไตล์ฟุตบอลลีลาการเล่นระดับท็อปของเอเชียเลยก็ว่าได้นะไม่งั้นคงจะไม่ได้เป็นแกนหลักของทีมชั้นนำในศึกลีกสุดเดนมาร์กในวัยเพียงแค่ 22 ปีเท่านั้นโดยการนี้ไม่แปลกใจที่ทำไมแบ็กเจ้าของส่วนสูง 185 เซนติเมตรเขาจึงมีชื่อติดทีมชาตินอร์เวย์ทั้งชุด U16 ปี U17 ปี U18 ปี U19 ปี U20 ปี และก็ U21 ปีนอกจากเรื่องความสามารถแล้วหน้าตาเขายังหล่อเหลาสไตล์ลูกครึ่งทำแฟนบอลสาวๆกรี๊ดสนั่นหวั่นไหวตอนที่เขาเดินทางกลับถึงสนามบินสุวรรณภูมิในครั้งนี้ ต่อมาคนที่2ก็จะเป็นเบนจามิน เจมส์เดวิสโดยนี่อีกหนึ่งคนที่ได้รับการตอบรับจากแฟนบอลเป็นอย่างมากเมื่อเดินทางกลับมายังสนามบินสุวรรณภูมิมาครั้งนี้เบนเดวิสประกาศก่อนที่จะประเดิมเกมแรกชุดU23 ปีชิงแชมป์เอเชียนะว่าครั้งนี้ไม่เหมือนกับที่มองโกเลียตอนนั้นนะเพราะเขามีอาการบาดเจ็บรบกวนแต่มาครั้งนี้แฟนบอลจะได้เห็นของจริง ฉะนั้นแฟนบอลก็ได้เห็นของจริงจริงๆด้วยนะฮะเมื่อถูกส่งลงสนามในเกมแรกเบนเดวิชก็แผงฤทธิ์ทันทีลงสนามเพียงแค่10 นาทีเท่านั้นด้วยการยิงประตูในแบบฉบับดิจิตอลซัดด้วยขวานอกกรอบระยะไกลทำเอาเหงียนวันตวนในด่านมือกาวทีมเวียดนามหาบอลไม่เจอเป็นประตูแรกให้กับทางทีมชาติไทยประเดิมเวทีเอเชียพร้อมกับโชว์ทักษะการเล่นในทัวร์นาเมนต์นี้อย่างยอดเยี่ยมสร้างความแตกต่างให้กับทางทีมเป็นอย่างมากด้วยลีลาการลากเลื้อยชนิดที่ว่าทีมคู่แข่งจะเป็นต้องส่ง 2-3 คนเข้าประกบกระทั่งถูกยกให้เป็นชนาธิปแห่งทัพช้างศึกชุดU23 ปีในครั้งนี้ และสุดท้ายคนที่ 3 ก็จะเป็นสุพนัทเหมือนตากองหน้าวันเดอร์คิชของเมืองไทยวัยเพียงแค่ 19 ปี แต่ความสามารถเกินอายุลีลาจัดจ้าน ถูกจับประเด็นเล่นทางซ้ายเกมเจอกับทางเวียดนามลีลารวดเร็วคล่องตัวมีความเข้าใจในเกมสูง กระทั่งถูกส่งเข้าไปยืนในกรอบเขตโทษกดประตูสำคัญให้กับทางทีมชาติไทยทันที หลังจากนั้นก็แผงฤทธิ์ในเกมที่พบกับทางมาเลเซีย เล่นซะแนวรับคู่แข่งยากที่จะจับเขาอยู่ ในขณะที่เจ้าหนูสุมนัสเหมือนตา ก็ยังคงมีชื่อติดท็อปดาวซันโวร่วมกับทางกองหน้าญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และก็อุซเบกิสถานในตอนนั้น นี่ก็เป็นการพูดถึงนะฮะ3แข้งเทพชุดU23 ปี ที่ทำทีมชาติไทยฟีเวอร์อีกครั้ง แม้ว่าผลงานจะไม่เข้าเป้าก็ตามที แต่ยังไงซะ พวกเราก็ไปให้กำลังใจพวกเขา และก็ไปเชียร์น้องๆเขากันด้วยครับ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีครับ สนามแตกอย่างแน่นอน คิงส์คัพ เตรียมจะจัดแข่งต่างจังหวัดความจุ 4.5 หมื่นคน โดยงานนี้เพจหลักสโมสรสงขลา FC มีการเปิดเผยจังหวัดสงขลาเตรียมที่จะจัดการแข่งขันฟุตบอลชิงถ้วยพระราชทาน คิงส์คัพ ณ สนามตินสุรนนท์ในช่วงเดือนกันยายนที่จะถึงนี้ หวังจะให้แฟนบอลต่างจังหวัดได้รับชมการแข่งขันของทีมชาติไทยชนิดติดขอบสนามเลยนะ ซึ่งนายนิพัฒน์บุญญามณีกร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย เตรียมนำฟุตบอลคิงส์คัพจัดการแข่งขันณจังหวัดสงขลาในช่วงเดือนกันยายนที่ถึงนี้ โดยตั้งเป้าจัดการแข่งขันที่สนามตินสุรนนท์โดยการนำทีมชาติไทยมาทำการแข่งขัน ซึ่งนายนิพจน์นะฮะบุญญามณีเชื่อนะว่าจังหวัดสงขลามีความพร้อมในทุกๆด้าน อีกทั้งยังสนับสนุนให้จัดซีเกมกันอีกด้วย ซึ่งการจัดการแข่งขันในครั้งนี้จะเป็นพื้นฐานและก็การฟื้นฟูเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวของจังหวัดสงขลา สำหรับการแข่งขันฟุตบอลคิงส์คัพจะมีการจัดแข่งขันกันขึ้นในช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนกันยายนที่ถึงนี้ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 27 กันยายน รอทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทย ยืนยันการเดินทางกันอีกครั้ง ซึ่งการแข่งขันจะมี 2 รอบ รอบแรกเซมิไฟนอล รอบ 2 รอบชิงชนะเลิศ เป็นว่างานนี้นะผมก็ไม่นานเกินรอนะฮะ แฟนบอลเตรียมจะได้เฮได้เลย งานนี้สนุกอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เปิดฟีฟ่าแรงกิ้งโลก 24 ทีม ทีมชาติไทย อันดับไหน เอเชียนคัพ 2023 ไปชมกันได้เลยโดยทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่ ภายใต้การนำทัพของมาโน่โปกิ้ง คว้าตั๋วเข้าสู่รอบสุดท้าย เอเชียนคัพ 2023 ได้สำเร็จ ฐานะ 1 ใน 5 ทีมอันดับที่ 2 ดีที่สุดจากรอบคัดเลือก หากเปิดอันดับ 24 ทีมในเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้าย เทียบอันดับฟีฟ่าแรงกิ้งแล้ว ทีมชาติไทยเรานั้นอยู่อันดับที่ 20 จาก 24 ทีม ในเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้าย โดยเวียดนามอยู่ในอันดับที่ 17 ส่วนมาเลเซีย อินโดรั้งอันดับที่ 23 และก็ 24 ในครั้งนี้ โดยการนี้จัดอันดับ 24 ทีมเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้าย อิงจากทางฟีฟ่าแรงกิ้งโลกดังต่อไปนี้ อันดับ 1 อิหร่าน อันดับ 2 ญี่ปุ่น อันดับ 3 เกาหลีใต้ อันดับ 4 ออสเตรเลีย อันดับที่ 5 ซาอุดิอาระเบีย อันดับที่ 6 กาตาร์ อันดับที่ 7 สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ อันดับที่ 8 อิรัก อันดับที่ 9 โอมาน อันดับที่ 10 จีน อันดับที่ 11 อุซเบกิสถาน อันดับที่ 12 ซีเรีย อันดับที่ 13 บาห์เรน อันดับที่ 14 จอร์แดน อันดับที่ 15 คีร์กิสถาน อันดับที่ 16 เลบานอน อันดับที่ 17 เวียดนาม อันดับที่ 18 ปาเลสไตน์ อันดับที่ 19 อินเดีย อันดับที่ 20 ทีมชาติไทย อันดับที่ 21 ทาจิกิสถาน อันดับที่ 22 ฮ่องกง อันดับที่ 23 มาเลเซีย อันดับที่ 24 อินโดนีเซีย นี่นะผมก็เป็นทั้ง1ใน 24 อันดับนะฮะ ที่เตรียมจะไปคัดเลือกรอบสุดท้ายในครั้งนี้ ก็ไปให้กำลังใจทีมชาติไทยของเรากันครับ สู้ๆนะฮะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามรายงานบทวิเคราะห์ปาร์คฮังซอกำลังจะเจอกับทางทีมชาติไทยนะ โดยสื่อเวียดนามรายงานข่าวใหญ่สาเหตุที่ปาร์คฮังซอกำลังจะต้องเผชิญหน้ากับทางทีมชาติไทยในครั้งนี้ ซึ่งงานนี้ทีมชาติไทยของมาโน่ โพลกิ้งที่ผ่านเข้าถึงรอบสุดท้ายเอเชียนคัพ 2023 ฐานะทีมอันดับที่ 2 ที่มีผลงานดีที่สุดในรอบคัดเลือก น่าจะอยู่ในโถที่ 4 เตรียมจับฉลากแบ่งกลุ่ม ส่วนเวียดนามที่ผ่านเข้าไปเล่นในรอบฟุตบอลโลกปี 2022 รอบคัดเลือกรอบ 3 จะอยู่ในการโถแบ่งสายที่ 2 ซึ่งนั้นมีแนวโน้มที่เวียดนามของปาร์คฮังซอจะอยู่ร่วมกลุ่มเดียวกับทางไทยในเอเชียนคัพ 2023 รอบสุดท้ายกลางปีหน้า ตอนนี้ทาง AFC กำลังหาชาติเจ้าภาพนะฮะแทนประเทศจีนที่ถอนตัวไปแล้วก่อนหน้านี้ โดยช่วงใน 1-2 ปีมานี้ เวียดนามกับทางไทยอยู่ร่วมกลุ่มกันหลายครั้งในการแข่งขันฟุตบอลจากหลายรุ่น และก็มีแนวโน้มนะว่าจะเป็นเช่นนั้นอีกครั้ง เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะต้องไฟกันอีกครั้งหรือไม่ งานนี้แทบจะจูบปากกันอยู่แล้วไทยกับเวียดนาม เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ลำพูนตั้งชนภัทรบัวพันธ์กองหลังเหรียญเงินซีเกม 2021 โดยราชันหัวขาวลำพูนวอริเออร์ทีมน้องใหม่ในศึกไทยลีกคว้าตัวชนภัทรบัวพันธ์แนวรับดาวรุ่งวัย 18 ปีร่วมทัพด้วยสัญญายืมตัวเป็นที่เรียบร้อยหลังจากสโมสร BG ปทุมได้แถลงการปล่อยตัวอย่างเป็นทางการ สำหรับชนภัทรบัวพันธ์กองหลังเจ้าของความสูง 195 เซนติเมตรถูกสโมสร BG ปทุมเซ็นสัญญาคว้าตัวมาร่วมทีมในปี 2021 ก่อนจะถูกปล่อยไปให้กับทางสโมสรราชประชายืมตัวไปใช้งานเพื่อลงแข่งขันในศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาล 2021 ก่อนจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับทางทัพตราชดาจนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีชุดทำศึกชิงแชมป์เอเชีย 2022 รอบคัดเลือกที่ประเทศมองโกเลีย และชิงแชมป์อาเซียน 2022 ที่ประเทศกัมพูชา จากนั้นถูกทัพเดอะแรบบิทส่งชื่อเป็น1ใน 30 ผู้เล่น เพื่อจะลงแข่งขันในศึก AFC Champions League 2022 รอบแบ่งกลุ่ม และล่าสุดช่วยทัพช้างศึกได้รองแชมป์ซีเกมที่เวียดนาม นอกจากนี้ชนภัทร บัวพันธ์ยังมีชื่อติดทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ฐานะกัปตันทีมที่อยู่ระหว่างการเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนในรุ่นอายุไม่เกิน 19 ปี ที่ประเทศอินโดนีเซีย ระหว่างวันที่ 2 ถึง 15 กรกฎาคม ก่อนจะถูกปล่อยตัวไปให้กับทางสโมสรลำพูนวอริเออร์ยืมตัวไปใช้งานสำหรับฤดูกาล 2022 ที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นในครั้งนี้ เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by Mano Poking Style ประจำวันที่ 18 มิถุนายน 2565 โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ